คุณปราบนี่คือมุ่งเข้ามาคือเรื่องนโยบายปราบโกงเลยใช่ไหม
เรื่องนี้เลยฮะเรื่องนี้โดยตรงเพราะว่า
ยังไงฮะ
ผมมีความรู้สึกตามความเชื่อของผมที่คิดมาตลอดที่ผมพูดมาตลอดว่า
อืม
ผมรังเกียจเรื่องการเมือง ผมรังเกียจนักการเมือง ผมไม่ค่อยอยากมีความผูกพันสัมพันธ์หรือมีมี connection อะไรกับพวกข้าราชการนักการเมืองทั้งนั้นเลยเพราะผมมีความรู้สึกว่าจากอาชีพที่ผมทำอยู่มันได้มีโอกาสได้สัมผัสได้ใกล้ชิดนะฮะ
นี่ปราบโกงอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
<laughs> ก็คือเราได้มีโอกาสใกล้ชิดเราได้เห็นการ การปฏิบัติตัวการมีสร้าง connection ซึ่งกันและกันเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันของพวกนักการเมืองและข้าราชการประจำ
อืม
ที่ที่มันมันเป็นภาพที่เราเห็นว่ามันเป็นองค์กรที่ร่วมมือกันจับมือกัน เมื่ออำนาจอยู่ในมือรัฐอำนาจอยู่ในมือพวกเขาผมมีความรู้สึกว่าต่อให้ประเทศชาติจะเดินไปทางไหนก็แล้วแต่
ครับ
คุณจะมีคนเก่งอยู่ทั่วประเทศผมผมผมเชื่อว่าทุกคนเป็นคนเก่งฮะที่เข้ามาอาสารับใช้บ้านเมืองทุกคนเป็นคนเก่ง
อืม
แล้วก็ทุกคนมีความสามารถทุกคนมีโปรเจกต์ดีๆมีโครงการดีๆอย่างที่คุณหมอมี
ครับ
โปรเจกต์ของคุณหมอเรื่องเรื่องตรงที่คุยมามันก็แตกแตกต่างจากพรรคอื่นส่วนพรรคอื่นโปรเจกต์เขาไม่ใช่ไม่ดีนะเขาเขาก็ดีก็หลายๆพรรคผมก็ผมผมก็ว่าดีแล้วก็แล้วก็พูดกันมาเยอะเหลือเกินโดยเฉพาะปัญหาเรื่องการปราบทุจริตคอร์รัปชัน
อืม
การปราบทุจริตคอร์รัปชันคุณจะปราบยังไงถ้าคนที่บอกว่าจะปราบทุจริตคอร์รัปชันมันยังตรวจสอบกันไม่ได้ มันยังตรวจสอบกันไม่ได้เลยจะบอกจะบอกว่ามาปราบโกงคุณบริสุทธิ์ใจในตัวคุณว่าโกงหรือเปล่า
คือนโยบายที่คุณหมอบอกมาเรื่องเรื่องวิธีการปราบโกงปราบทุจริตเนี่ย
ครับ
ตรงนี้คุณปราบมองว่าทำได้
ทำได้
เชื่อว่าทำได้แล้วก็ได้ผล
ผมว่า ทำได้แต่ว่าต้องออกมาทำกันนะอย่างที่คุณหมอบอกตอนนี้เริ่มมีคนเข้ามาของผมเริ่มมีคน
อ่า
inbox มีคนเริ่มเข้ามา
อืม
คือประชาชนเริ่มตื่นตัว
ครับ
เริ่มตื่นตัวว่ามันมีคนสู้ถูกไหมฮะคุณหมอหยิบหยิบจับผมขึ้นมาแล้วให้มามีบทบาทเพราะคุณหมอบอกว่าปราบที่วิธีที่ปราบต่อสู้อยู่เนี่ย
อืม ครับ
มันขาดผู้กล้าที่ต่อสู้กันแบบนี้แล้วมันเป็นประโยชน์กับแผ่นดินกับกับประเทศชาติ
อืม ครับ
เพราะว่า ผมกับคุณหมอเห็นตรงกันที่ผมเห็นตรงกับคุณหมอแล้วเป๊ะเลยที่ผมบอกว่าก็บ้านเมืองมันจะไปได้ดียังไงอ่ะที่คนที่ผมรังเกียจก็คือพวกนักการเมืองและข้าราชการก็คือมันคอร์รัปชันมันโกงต่อให้เก่งกันแค่ไหนต่อให้คนทำงานระดับประเทศจะเก่งกันแค่ไหนก็แล้วแต่แต่มันยังสอดแทรกไว้ด้วยความโกงความคอร์รัปชันของคนเนี่ย
อ่า ครับ
มันไม่มีทางทุกอย่างไม่มีทางสำเร็จมันเป็นต้นเหตุของทุกปัญหาในบ้านเมืองนี้ไม่ว่าจะเรื่องของของเรื่องของเอ่อความขัดแย้งในบ้านเมือง
อ่า อืม
ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาปากท้องไม่ว่าจะเศรษฐกิจไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เพราะคนเหล่านี้มันกระจายไปทั่วทุกองค์กรฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีคนเหล่านี้หรือมันน้อยลงก็คือประชาชนต้องลุกลุกฮือขึ้นมาผมกำลังเป็นคนที่แบบจะปลุกระดมให้ประชาชนลุกฮือขึ้นมาว่าอย่าไปยอมกับพวกโกง
ครับ อืม